พี่น้องม.สามสิบสามนะครับที่เข้าเงื่อนไขการเยียวยาหลายคนนะครับแต่ไม่ได้รับเงิน สองพันห้าร้อย เมื่อวันที่ สี่ ห้า หก ที่ผ่านมานะครับก็เลยสงสัยว่าอ้าวทำไมไม่ได้เงินเยียวยาล่ะล่าสุดนะครับประกันสังคมเนี่ยได้ออกมาบอกแล้วว่าสาเหตุคนที่เข้าเงื่อนไขพี่น้องม.สามสิบสามที่อยู่ในสิบจังหวัดแรกในการเยียวยาและเข้าเงื่อนไขเก้าสาขาอาชีพนี้นะครับแต่ไม่ได้รับเงินเยียวยาเข้าบัญชีเพราะอะไรมาดูกันมาเช็คกันว่าคุณอยู่ในสาเหตุนี้หรือไม่นะครับสาเหตุแรกนะครับหลักๆเลยไม่ได้ไปผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนก็คือไม่ได้ไปผูกบัญชีธนาคารกับบัตรประชาชนที่ธนาคารสาเหตุนี้ถ้าคุณยังไม่ได้ไปผูกบัญชีเงินจะไม่เข้านะครับแต่ถ้าคุณผูกแล้วเรามาดูสาเหตุที่สองกรณีที่สองนะครับไปผูกพร้อมเพย์มาแล้วแต่บัญชีธนาคารพร้อมเพย์เนี่ยดันไปผูกกับเบอร์โทรศัพท์แล้วและยังไม่ได้เปลี่ยนไปผูกกับบัตรประชาชนแทนซึ่งการโอนเงินจากประกันสังคมให้คุณนั้นจะโอนเข้าหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นดังนั้นใครที่ไปผูกบัญชีธนาคารกับหมายเลขโทรศัพท์ต้องเปลี่ยนเป็นบัตรประชาชนนะครับอย่างที่สามคือบัญชีธนาคารที่ท่านไปผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนอย่างถูกต้องด้านขาดการเคลื่อนไหวติดต่อกันอาจจะถูกปิดหรือถูกระงับไม่ได้เคลื่อนไหวบัญชีเพราะฉะนั้นแล้วต้องเช็คให้ดีว่าธนาคารที่คุณไปผูกนั้นยังเคลื่อนไหวยังเดินอยู่หรือเปล่าและอย่างที่สี่บัญชีธนาคารของคุณถูกยกเลิกหรือถูกอายัด ถ้าคุณนะครับลองเช็คสี่คุณสมบัตินี้ถ้าหากมีหนึ่งในสี่นี้รีบไปแก้ไขให้เสร็จสิ้นก่อนวันที่เก้าสิงหาคมนี้ถ้าคุณนะครับเสร็จก่อนวันที่เก้าสิงหาคมนี้จะได้รับเงินรอบเก็บตกในวันศุกร์ที่สิบสามสิงหาคมนี้นะครับและคุณผู้ชมถ้าอยากจะชัวร์ตัวเองได้หรือไม่ได้นะครับเดี๋ยวสตางค์เนี่ยจะทิ้งเว็บไซต์ให้คุณเข้าไปเช็คเนาะซึ่งหลายคนทราบอยู่แล้วแต่ว่าสตางค์ย้ำเตือนแล้วกันเข้าไปที่เว็บไซต์นี้นะครับนี่เลยสีเหลืองให้อยู่เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างก็คลิกเข้าไปนะครับแล้วก็ให้คุณเช็คนะครับสถานะประกันสังคมคุณว่าคุณได้รับสิทธิ์ไหมถ้าคุณได้รับสิทธิ์ก็จะเป็นสถานะนี้นะครับได้รับสิทธิ์เนาะแล้วก็รอเงินนะครับเข้ารอบเก็บตกสิบสามสิงหาคมนี้หากใครนะครับที่ไม่ได้รับเงินเยียวยา สองพันห้าร้อย แต่คิดว่าเข้าเงื่อนไขจริงๆหรือว่าไปเช็คมาสถานะนี้แล้วเข้าเงื่อนไขแต่ไม่ได้อยู่เหตุผลสี่เหตุผลนี้ก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้ว่ามันมีปัญหาอย่างไรเนาะเผื่อสตางค์จะช่วยตามให้กับคุณผู้ชมอีกทีละกันนะครับเย็นนี้นะครับสตางค์จะไลฟ์สด สี่โมงครึ่งหากใครมีคำถามอะไรก็มาเจอกันได้เปิดสายโทรมาพูดคุยหน้าไมค์นะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง SATANG MEDIA และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวสารการแจกเงินและสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาลครับ
ทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ